เมื่อนานาต่างๆ บู้บี้ช้างไว้มากมาย เมื่อโขลงช้างทั้งหลายเจอพ่อสุทธิจึงรุมฟ้องกันใหญ่ เจอนานาที่ไหนอยากเอางวงฟาดสักทีสองที พ่อสุทธิพรบอกน่า ปล่อยๆ เขาไปเถอะ มนุษย์สองขาน่าสงสาร ถ่อสังขารมาแต่ไกล ค่าน้ำมงน้ำมันไม่รู้หมดไปเท่าไหร่ แม่พังบอก อย่าได้ให้นานาต่างๆ เอาไปพากษ์แม่พังอ้วนๆ กลมๆ นะ หนูไม่ยอมจริงๆ ด้วย ได้ แต่ตอนนี้หลบข้างทางไปก่อน ให้รถลงเขาไปก่อนได้ไหม เหมือนแม่พังจะไม่ค่อยพอใจนัก ฟาดงวงฟาดงา แต่ก็ไม่กล้าหือมากไปกว่านี้ ก็เกรงใจพ่อแหละ